สวัสดีพี่น้อง สวัสดี สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านบ่เป็นสุขคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่า ได้เวลาตามล่าหาเห็ดแปลกๆเนาะพี่น้องเนาะ ลงมารอรถ แฟนบ่ทันลงมาเลยก็เลยชมบรรยากาศหลังตึกที่พักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กะมาหวัดดีเป็นทางการก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หวัดดีจาก SL Lifestyle Denmark เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิเข้าป่าไปจอบเบิ่งเห็ดคือเก่าล่ะ ว่าสิมีเห็ดหยังให้เฮาได้รับชม หื้อเรียนรู้กับการหาเห็ด เห็ดที่กินได้กับเห็ดที่กินบ่ได้เนาะ เฮาไปหาเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ในป่าเห็ดของประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะ ตามไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ อันนี้บ่แม่นเห็ดเด้อพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องซื่อๆล่ะ อันนี้เขาผักช่วงหน้าหนาวเบิดเนาะ เขาเอิ้นผักหูแมวเนาะ ผักหูแมวชนิดนี้กินแซ่บเด้อพี่น้อง บ่ขมเด้อค่ะ ท่านไปลวกแล้วก็กินแซ่บคือเก่า สิไปลวกหรือสิไปต้มใส่มาม่า ก๋วยเตี๋ยวก็ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ผักหูแมวชนิดนี้ก็เป็นยาสมุนไพรอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ เห็นบ่คะ ผู้ลางคนก็ว่าเห็นมันเป็นขนๆ บ่เป็นตาน่ากินเนาะ แต่ว่าหม่องนี้สนามทางหลังตึกเนาะค่ะ นี่เห็นบ่คะ เพราะว่าช่วงนี้มันแก่แล้วมันก็สิเห็นขนอย่างชัดเจนเลยพี่น้อง แต่ว่าไปลวกแล้วแซ่บค่ะพี่น้อง ลวกกินกับป่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นไหม เอาให้เบิ่งชัดๆ เบิ่งชัดๆเด้อ คนไทยอยู่ทางยุโรปเนาะค่ะ ทางนี้เนาะ ทางเมืองไทยก็คือสิบ่มี <laughs> ก็เอามาให้พี่น้องทางต่างประเทศนี่ได้เบิ่งเนาะ FC อยู่ทางเมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะ ผักนี่ก็เก็บไปเฮ็ดกินได้เด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งต่อ สิมีหยังมาอวดอีก ไปกันต่อค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดแปลก เห็ดแปลก เห็ดแปลกตัวใหม่เนาะค่ะ นี่ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วนะคะ นี่ ที่ถ่ายให้เบิ่งช็อตสั้นๆเนาะ นี่มันเป็นจั่งซี้แล้วนี่ แต่นี่มันแก่แล้ว เก็บไปกินอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิลงชื่อไว้ให้ แต่ว่าในหนังสือลางเล่มก็ว่ามันกินบ่ได้ ลางเล่มก็ว่ากินได้ แต่ต้องกินตัดเอาตอนมันอ่อนๆอยู่เนาะพี่น้อง หนังสือนี่ต้องอ่านเบิ่งหลายๆเล่มเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ อันนี้ก็เห็ดกอแดงพี่น้อง เจอฝนไปเบิดแล้ว <laughs> เห็นบ่ค่ะ เน่า ตัวทากะเรียบร้อยนำ อันนี้มันหยังนี่ ย่างๆ มา มาพ้อเห็ดหน้าแหล่แล้วพี่น้อง แล้วมันก็ใส่ได้บ่ แต่ว่าเน่าเบิดหลาย ส่วนมากเนาะพี่น้อง หน้าแหล่ เห็ดน้ำหมากเนาะค่ะ เน่าเด้อค่ะ นี่ก็ห้อยเน่าค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกนี้จักสิใส่ได้บ่ แต่ว่าทรงสีไปบ้านเก่าคือกันละ เอาไว้ทำพันธุ์อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่นะ ย่างมาอีกก็มาพ้อเห็ดผึ้งแม่มดพี่น้องเอ้ย มา โอ้ย เห็ดผึ้งแม่มดว่าซั่น อันสิว่าเห็ดอัน เห็ดอีหยังล่ะ เห็ดไข่มุก มา โอ้ย นี่ดอกเดียวพี่น้อง ถุงมือก็บ่ใส่คือเก่าล่ะ มันบ่ชินพี่น้องเอ้ย เล็บก็ยาว เบิ่ง สิตัดก็เสียดาย สิไปเฮ็ดเล็บก็เสียดายเงิน กินได้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ชื่อในหน้าดอกเห็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ชื่อของเห็ดชนิดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้องศึกษาดีๆ เด้อ ผู้บ่เคยเก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บอกกันจั่งซี้ล่ะ เพราะว่ามันมีคู่เหมือนคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ ไปต่อค่ะพี่น้อง หาพ้อของดี ยาวๆ ไปนำกันพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อยู่ในป่าเห็ดละเด้อมื้อนี้ พ้อเห็ดอยู่ แต่ว่าก็เห็ดก็เน่าเนาะ มันโดนฝน พี่น้องเอ้ย อัน อยู่ในป่า มื้อนี้คนปั่นจักรยานหลายๆ เด้อพี่น้อง ตกใจ ว้าว กำลังคุย <laughs> กำลังคุยอยู่ดีๆ <laughs> เดี๋ยวเสี่ยวพี่น้องเบิ่ง อันเห็ดเผิ้งก็บ่ทันพ้อดอก เห็นแต่กอแดงนะพี่น้อง <laughs> ไปเก็บกอแดงนำกันต่อ บ่ทันได้เก็บจักดอกเลย เข้ามาก็พ้ออยู่ แต่ว่าก็ส่วนมากสิเห็ดเน่าหลายเนาะ เห็ดเฒ่าหลาย เดี๋ยวสิเอาพี่น้องเบิ่งเนาะ สิเอาไปจักหม้อแกงน้อยๆ เนาะ เดี๋ยวสิแกงให้พี่น้องกิน ไปเบิ่งนำกันค่ะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งเน่าแล้วมั้งนี่ ดอกนี่ โอ้ย เน่าแล้วไป อันนั้นก็เน่าแล้วพุ้น ดอกบักใหญ่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ กอแดงใหญ่ อันเนี้ยเน่าเด้ดอกนั้น บ่เอาเด้อค่ะ บ่เก็บ อันฝนตกหน่อยเดียว เห็ดก็เน่าเบิด หมุนมาทางนี้ว่าทีนี้พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย นี่ เห็นบ่ นี่ก็ เอาก็ เบิ่งมีจักดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่ได้อยู่ เอาออกบ่ คือบ่ได้เตรียมถุงใส่ นี่ ได้อยู่สองดอกเนาะพี่น้อง เอาก็เนาะ พอได้ไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ อันใดกินได้เก็บเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อพี่น้อง มันสิตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะเนาะ แจ๊บ กอแดงค่ะพี่น้อง เอา เก็บใส่ถุงแล้วพี่น้อง ไข่ปีคือเก่าละมื้อนี้ มันโดนแหว่ง เขาก็แต่งๆ มันออกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่หก แม่งพี่น้องเอ้ย เมาไปค่ะ แซ่บ พี่น้อง งามบ่ ตัดขา มีแต่เห็ดกอแดงพี่น้อง ได้ยินบ่ <laughs> มีสองพ่อลูก ย่างงงอยู่ในดงป่าเห็ด หาเท่าใดก็บ่พ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย มันคืออึดอยากแท้ ย่างทุกมื้อทุกมื้อหาจนขาเม็ดขาลอยล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนมันก็หัวกะตก บัดทางอื่นเขาก็ยังพอได้เก็บอยู่นะ เห็ดผึ้งหวานแหม แต่ว่า เอ้า เดี๋ยวสิเอาอันนี้ให้เบิ่งอีกนี่ ตามสัญญาที่บอกว่าสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เห็ดแปลกแปลก เห็ดแปลกแปลกตัวนี้แหละค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งดอกนี่ มันบ่เป็นกอใหญ่คือจั่งมื้อวานมื้อนั้นเนาะ แต่ว่าคันมันขึ้นเป็นกอ มันขึ้น เต็มต่อเลยพี่น้องแต่ตอนนี้มันอ่อนๆอยู่ต่อมันก็สิเสียหายเบิดเนาะต่อเก่าเดี๋ยวสิเอาพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยเมื่อย เมื่อย นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่อ่อนๆอยู่ อ่อนเลยค่ะพี่น้อง กินได้เหรอ เดี๋ยวสิหงายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าลังเหลี่ยมนี่เขาว่ากินบ่ได้เนาะนี่มันเป็นจังซี่นี่ อัน FC ลางคนก็ว่าอันเฮ็ดอันอิหยังกันล่ะเฮ็ดเนื้อไก่เฮ็ดหนังไก่ นี่มันเป็นจังซี่พี่น้องนี่ นี่แต่ว่ามันขมเด้อพี่น้อง ต้องต้มโดนๆแล้วต้องต้มสองน้ำกันแก่นะแต่หนอนๆนี่ต้มน้ำเดียวจะต้มเดินเติบแต่ว่ามันสิเป็นสีดำ สีดำกิน มันก็แซ่บก็จัง เนื้อไก่นั่นแหละพี่น้อง เป็นเนื้อ เนาะแทนเนื้อได้เนาะ นุ่มๆ แต่เบิ่งในหนังสือ ลังเล่ม เขากับบ่นิยมให้กินเนาะเพราะว่าที่เขาว่าบ่กินบ่ให้กินนั่นคือว่า คนต่างชาติเขาก็ว่ามันบ่มีรสชาติอีหยังเนาะ เพราะว่า ขันมันแก่มันขมพี่น้อง อ่อนก็สิขมอยู่แหละแต่ว่าเขาต้มนี่เห็นบ่อ่อนๆนี่เห็นบ่ กำลังสิเกิดหลายเลยนี่จักหน่อยมันก็สิเป็นทำกระด้งฟัดเขาพุ่นละ <laughs> มันสิขยายอย่างใหญ่เลยพี่น้องเนี่ยเห็ดชนิดนี้เนาะ เดี๋ยวสิลงซื้อลังเหลี่ยมก็ว่ากินได้แต่ต้องตัดเอาอ่อนๆไปกินลังเหลี่ยมก็ว่ากินบ่ได้เนาะมันก็ บ่ฮู้คือกันเล่มที่เคยอ่านน่ะเล่มนั่นอัน เสียดายเสียดายแต่ว่าให้หมู่ไปแล้วเนาะอ๋อ ให้หมู่ไปแล้วเจ้าของก็เหลืออยู่3เล่มนึงพี่น้องเอ้ย ยังอยากได้เล่มนั่นอยู่สิไปหาจำซื้อ หนังสือเล่มนั้นบ่ได้อีกต่างหากนะ เพราะว่าเล่มนั้นอ่านได้ความรู้หลายขนาดเลยพี่น้องอ่ะ สิให้เบิ่งมันเป็นจังซี่แล้วอ่อนๆมันเนาะนี่ นี่เดี๋ยวสิฉีกให้เบิ่งนั่น เห็นบ่คะอ่ะ ผู้ใดสงสัยอีหยังกะ ว่ากันมาเนาะคอมเมนต์ มาคุยกันได้เนาะเพราะว่ากะบ่เชี่ยวชาญปานใดดอกกะตามหนังสือเขาว่ามาเนาะพี่น้องเนาะเฮา ก็ว่าไปตามนั่นล่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ มันอีหยังนี่ เบิ่งดู มันเห็ดผึ่งเห็ดกอ กอตัว กอเนาะ โดนฝน บ่เห็นสีสันเลยพี่น้อง แค่ละมีดอะ มีดที่ใส่ เอามีดเพื่อนพี่น้อง เอ้าเฮ้ยไปพักหันแล้วว่าจะไปพักอยู่ นี่คนมาจองก่อนเหรอพี่น้องเอ้ย มีด จับโอ้แข็ง เอาไหมเอาไหม ปั๊บ แข็งพี่น้อง แซ่บกรอบ ย่างมา ไกลเติบพี่น้องอันนี้มันเห็ดอีหยังนี่บ่เคยบ่เคยโอ้ยมือ จับนั่นจับนี่โอ้ยคือเห็ดกระด้างเนาะไปเบิ่งหลังมันดู มันเห็ดอีหยัง คือเห็ดกระด้างเถอะ โอ้บ่เคยเห็น บ่เคยกินเด้อ เห็ดชนิดนี่ เนาะคือเห็ดกระด้างแท้นุ่มๆอ่อนๆอยู่นี่ไหม ดมกินก็คล้ายๆเห็ดกระด้างเลย พี่เอาไปชิมพี่น้อง <laughs> เอาไปชิมบ่พี่น้องมันคือเห็ดกระด้าง เดี๋ยวต้องไปเบิ่งในหนังสือเนาะพี่น้องเคยเห็นอยู่ในหนังสือแต่บ่ฮู้ชื่อ สงสัยต้องเอาไปทดลอง พี่น้องโอ้ยสองดอก สองดอกพี่น้องเอ้ย โป๊ะโป๊ะดอกที่สามโดนแหบแล้วพี่น้องโอ้ยโชคลาภโชคลาภโชคลาภมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดท้อแท้จนที แต่ว่าก็ย่างเล่นในป่าเพราะว่าแฟนเพิ่นไปเบิ่งรถเนาะพี่น้องก็เลย ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆย่างไป ทั่วทิพย์ทั่วแดนน่ะพี่น้อง คนละใกล้ๆแฟนที่มาฮับก็สิออกไปหาถนนว้าวมันเห็ดอีหยังพี่น้องเดี๋ยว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 อันหามีดตัดขาเห็ดนี่ใส่ถุงก็เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องของแปลกอีกแล้ว ของแปลกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ พี่น้อง นี่คือกอของเขากอเขาแก่แล้วเนาะ นี่เห็ดชนิดนี่ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แก่ขมเด้อพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ โอ้น่าถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวสิถ่ายรูป หมุนหมุนกันก่อนหมุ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 นพาพี่น้องเบิ่งอ้อมๆกัน นี่กอบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง มันก็กินได้เยอะนี่แต่มันขม อ๋อเห็ดแปลกเห็ดแปลกพี่น้องเอ้ยเห็ดประเทศ Denmark เด้อพี่น้องพี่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  เห็นบ่ค่ะ มันก็เป็นเส้นพี่น้อง เห็นบ่ บ่อยากเอาเขาแม่งมีกันหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ เคยเก็บไปกินอยู่เคยไปต้มแต่มันต้มต้มส่วนสิต้มนั่นเนาะเพราะมันขมพี่น้องก็เลยบ่อยากเก็บกันเก็บก็สิเอาอ่อนๆพุ่นมือดำเลยนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายรูปจักปืบกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ไหม ลายงามขนาดเลยสีสวย สีบัญชีเฮ็ดกระด้าง ไปกันต่อ เห็ดมันตูนๆพี่น้องเห็นบ่ <laughs> ตูนๆอันนี้ เห็ดกินบ่ได้เด้อพี่น้อง เห็นบ่แต่ว่าตัวทากก็กินเด้อนะแต่ว่าตัวนี้ กินแล้วซี่แง่แง่แง่นี่ค่ะมันสีเทาๆเห็นบ่ค่ะสีเทาๆอันจุดมันก็จะเป็นขาวๆนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ตัวนี้กิน บ่ไปไสมาใดเลยตะขาบ ว่ามันตายติ สงสัยตาย <laughs> คนกินสิเลียบ่นี่ ตะขาบยังซี่เลยนี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นนี่ก็ตายคือเดี๋ยวบ่ทันตายวือ <laughs> ไป เกิดใกล้ๆกันกับอันเฮ็ดอันนั่นเล่นน่ะแม่มดเอ้ยเฮ็ดอีหยังกันล่ะเฮ็ดอันไข่มุก แต่ว่าไปต่อพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่ง เก็บก็ต้องระวังพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ฮู้เด้อมือใหม่อ่ะ แต่มือเก่าก็ยังย้านเด้อพี่น้องฮ่าฮ่าฮ่า ใกล้พร้อมไปพี่น้อง เข้าป่าทุกมื้อ พ่อพร้อมแล้วเนาะ แต่ว่าเอาย่างเหยียบเฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดกินบ่ได้เนาะ น้องถึงบ่แล้ว ว่าสิเอาอัน เฮ็ดอันนั้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดผึ่ง อันไทยอยู่เด้ตอนนั้นแต่ว่าสงสัยลืมกดอีกคือเก่าละพี่น้องได้สองดอกละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดผึ่งเลียดเนาะ นอกนั่นกะเฮ็ดกอยังบ่ทันได้พอแกงอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัยเสี่ยวสองดอกนี่ร่วมกันละมั่ง <laughs> โอ้ยังบ่ทันได้เฮ็ดพอแกงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดหายากเด้อพี่น้อง อันอยากบอกพี่น้องเนาะ เฮ็ดแต่ละชนิด เฮ็ดแต่ละชนิดนี่ มันต้องศึกษาให้ดีๆเด้อเพราะว่า ลังเหลี่ยมก็กินได้ลังเหลี่ยมก็กินบ่ได้ นะแต่ว่าเขาก็บ่ได้ห้ามเพราะว่ามัน คือว่ามันบ่แซ่บมันขมจังซี่นะเขาก็บ่แนะนำให้กินแต่ว่ามันก็บ่มีพิษ บ่มีพิษนะที่ลังเหลี่ยมที่อ่านมาเนาะ อันจะพอเฮ็ดตัวนี้นะตัวที่มาไทยมื้อนี้เนาะเดี๋ยวก็พี่น้องก็รอเบิ่งเนาะว่า ผู้อยู่ทางยุโรปนี่เนาะผู้ลางคนก็ว่าเฮ็ดเนื้อไก่เนื้อไก่แต่ว่าเฮ็ดเนื้อไก่นี่คิดว่ามันอีกชนิดหนึ่งนะความรู้สึกเป็นจังซั่น <laughs> เพราะว่า มันขม คันมันแก่นะแต่ว่าคันอ่อนน่ะบ่ขมก็ต้องต้มน้ำออกน้ำนึงแต่ว่าต้มเนี่ยต้มเสร็จนี่มันสิเป็นสีดำเลยเนื้อมันเป็นดำ ดำได้จับกระดำแล้วพี่น้อง แต่ว่ากินก็แซ่บอยู่ เอาอ่อนๆมันไปต้ม เพราะว่าเก็บไปเฮ็ดกินทุกปีอยู่ เพราะว่ากับพ้อทุกปีแล้ว เพราะเห็ดอันนี้มันขึ้นตามตอไม้เนาะ ตามขอนไม้เนาะพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาว อันนั่งพักจักคราวก่อน แล้วก็สิ อันย่างหาเบิ่งอีก หาได้พอแกงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดเมนูแกงเห็ดกับอันตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินแหน่ เพราะว่าหลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปกินเนาะ เฮ็ดแต่อันคลิปเข้าป่าเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อหน่าย เบื่อหน่าย SL Lifestyle in Denmark ปานใดสิพาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันคิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ อันฝากอันช่องน้อยๆนี่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันคันบ่มีคลิป บ่มีได้ถ่ายอีหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกก็สิลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อ อันจาก SL Lifestyle Denmark ก็อันขอฝากอันช่องน้อยๆ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีเป็นทางการเด้อค่ะ ขอให้ทุกผู้ทุกคน อันปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ อันแนวบ่เห็นโตก็คือเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ต้องระวังกันเนาะ เป็นห่วงทุกผู้ทุกคนล่ะ ทางเมืองไทยเป็นห่วง คิดฮอด คิดฮอดเมืองไทยหลายหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องอดทนอดสาเอาล่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ เว้าโดนแล้ว ลาแล้วลาอีก ทางการได้อีหลี